สบายแล้วนี่ล่ะ
อันนี้รถไอแม็ก รถไอแม็กเดือนหนึ่งยางใน4เส้น เชื่อไหมนี่ เนี่ยเส้นที่4แล้วนะตันเนาะ เนี่ยเส้นที่4แล้ว มันใส่เบอร์อะไรนะเจ้าแม็กอะ
เนาะ45 90
45 90เดือนหนึ่ง4เส้นแล้วนะครับ โก้รถไอ้ยางเบอร์อะไร
อะไรครับ
นี่เบอร์อะไร45 45 90เออ
แต่ว่ามันเป็น 1.4
ฮะ
มันเป็น 1.4
อะไรคือ 1.4 ขอบนะ
รอ
ขอบล้อ 1.4 มันเลยไม่ค่อยรั่ว
มันแรงเกินนะ
อ๋ออย่างนั้นเอง
ก็ได้แบบมันกังอะเหี้ย
1.4 แกงเพื่อนฉันนะครับใช้แต่ยาง 45/90 เท่านั้นที่เขาใส่กันนะครับ
นั่นแหละบอกอ่ะ
อันนี้เบอร์อะไร 45 90 เหมือนกัน
ไม่ครับ
ของเอิร์ธเท่าไหร่
ไม่รู้ยังไง
ของเอิร์ธ 50/90 หรือเปล่า
ไม่ครับ
ฮะ
ตังกู
เอาขึ้นไปเลยเอาขาตั้ง เอาขาตั้งออกเออขึ้นเลย
โอ้ ต้องเก็บไว้ยืม
ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้
ไม่เอา
สดเหมือนกัน 45/90 นะฮะ อย่างที่เขาฮิตสุดๆแล้วนะครับแก๊งเพื่อนฉัน อันนี้4เส้นแล้วนะตันนะ ของเจ้าแม็กได้เปื่อยไหมนี่
ยาว
โอ้ของโอ้เปื่อย
ยาวบ้างใหญ่ยาว
เปื่อยเหมือนกัน แต่ตัวยาว โอ้ ตามแบบฉบับแก๊งเพื่อนฉันใช่ไหมนี่ ยางต้องเล็กๆ 45/90 กรองเปลือยทุกคัน
ออกประมาณ
เสียงท่อดังทุกคัน
ก็ผมเอามือสีเองนะเนี่ยพวกยาวเนี่ย
ช่วงนี้ติดฝนนะครับ กลับบ้านไม่ได้
แคมท่อครับแคมท่อ
แคมท่อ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 ครับแคมท่อ
เบลแต่ไม่แคม
แคมท่อสเตอร์ครับ
ครับผม
ออกตัวดึงแบบยางหายหมดเลย โอ้ยจะระเบิดแล้ว
เจอฝนแบบนี้เอ้ยเกลือกรองเปลือยอย่างพวกเองอ่ะไปหมดแหละไม่เหลือแหละ
รถเอง
เพราะว่าน้องตาลเนาะเพราะว่ามัน ถ้าวิ่งไม่มีฝนมันฝุ่นเข้านิดๆใช่ไหม ถ้าไม่ขี่ทางลูกรัง แต่ถ้าแบบเนี้ยน้ำมันมากับโคลนนะเนาะน้ำมันมากับดินมันจะเข้าก่อนแป๊บเดียวลูกไปหมด
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ขึ้น
น้ำต้องรีบ
ติดฝนกันนะครับ กลับบ้านไม่ได้ นางไปไหน เอาอะไร
ไอ้ลงทาง
คอยเยี่ย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
รอยเบิร์นรอยเบิร์น
มึงไปทำไร
ไปอ่ะ